อยากขายนั่นขายนี่แต่ว่ากล้วยเขาได้มาก็ขายอยู่
ครับครับ
กินบ่เบิดดอก
อืม
เวลามันออกมานะใจประสงค์นะสิแค่นั้น
ครับ ครับแม่ครับคือจั่งใดเราคือมาปลูกกล้วยครับผม
เอาเฮามีที่ดินเด้
เออ
เฮาแต่เก่าเฮามีแต่ซื้อใบตองเขาบัดถ้าเขาว่าไปปลูกกล้วยบ่ดีบ่ดินก็มีอยู่ก็มาถมที่โลดก็ปลูกโลด
อืม คันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกลครับพี่น้องครับคันบ่ไปร่ำเรียนก็บ่มีความรู้ คันบ่มีความรู้แล้วแบ่งปันนะครับเป็นบุญกุศลนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีปลูกกล้วยของคุณแม่แม่หนูเพียรนะครับอยู่อำเภอปทุมราชเฮาจังหวัดอำนาจเจริญครับ การปลูกกล้วยนะครับอุ้ยตาลซ่อนครับพี่น้องครับเขียวซูมซูมเย็นกล้วยยามแล้ง นะครับคุณแม่ มีเทคนิคดีๆจังไดนะครับ ในการปลูกกล้วยนะครับให้ประสบความสำเร็จสิพาพี่น้องไปเยี่ยมไปชมไปทำความรู้จักกับแม่หนูเพียรอยู่ปทุมราชวงศาครับจังหวัดอำนาจเจริญ ไปเยี่ยมไปชมกันเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ ไปเชิญครับ แม่หนูเพียรสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
แม่ครับปลูกกล้วยมาโดนแล้วบ่ครับแม่
ปลูกหลายปีแล้ว
ปลูกหลายปีแล้วเนาะอันนี้รุ่นใดครับแม่
จนว่ามันเป็นรุ่นลูกมันแล้วนี่ต้นแม่มันก็จนว่าตัดไปเท่าไหร่หลายแล้วนี่มันลูกมันขึ้นใหม่ลูกขึ้นใหม่แล้ว
โอ้ ครับ
จนหลายปีแล้วเป็นมีแต่ลูกมันนี่บ่แม่นแม่มันก็เหลือแต่
อืม โอ้ครับ
เหลือเป็นรุ่นลูกเลย
แม่หนูเพียรครับมัน อันนี้คือกล้วยน้ำว้าบ่ครับแม่
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเฮาบ้านเฮานี่แหล้วเนาะ
แม่นกล้วยน้ำว้า
โอ้กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา แม่ปลูกหลายปานใดครับ
หวยปลูกทีแรกมันก็เป็นร้อยพู้นแล้ว
เป็นร้อยร้อยต้นบ่แม่
แม่นบาทาอยู่ต้นแม่มันก็ตายหลายแล้วเราได้ลูกได้หน่วยมันก็ตัดไปมีแต่ลูกมันขึ้นมานี่
อือ ครับ
มีแต่ลูกมันแหละขึ้นมานี่
อืมเฮาหน่อเนาะแม่เนาะเฮาได้พันธุ์มาแต่ไสครับแม่ครับ
ซื้อเอาสั่งซื้อเอา
ตอนแรกปลูกตอนแรกเอามา
ตอนซื้อเอาตอนที่แรกปลูกก็สั่งซื้อเลยจ้างเขามาปลูกให้เลย
เป็นร้อยต้น ครับแม่ปลูกเองบ่แม่หรือว่าจ้างเพิ่น
จ้างเขาปลูกให้ต้นละ15 บาท
ต้นละ15 บาท
จ้างซื้อต้นละ15มาจ้างเขาปลูกต้นละ20 บาทเป็นต้นละ35 บาท
โอ้
จ้างเขาปลูกให้เลยเพราะว่าเฮา
ก็ประหยัด ประหยัดแรงเฮานำเนาะแม่เนาะ
บ่มีแรงสิขุดขุมแล้ว
ครับแม่โอ้พุ่นน่ะครับ สุดยอดอีหลีเลย
เฮาก็มีแต่ให้เขาเฮ็ดให้ บาทางก็ออกลูกออกหยังไปเลย
นี่ ปลูกกล้วยน้ำว้า โอ้ยโอ้
ตองก็ไว้ถ้าใส่ห่อข้าวต้มขนมเฮาเองเฮาจะบ่ได้ขาย
เนาะแม่เนาะ
คนอยากซื้อแต่ว่าบ่ขาย
ครับ
เพราะว่าเฮาก็เป็นห่อส้มห่อหยังขายเฮาเป็นคนขายส้มขายแหนมขายข้าวต้มขนม
เอ้าแม่หนูเพียรปกติแม่หนูเพียรขายของนำตลาดนำบ่ครับผม
เมื่อขายไก่ย่างอยู่หน้าออมสิน
โอ้ ครับแม่ เอ้าแม่ครับมันนอกเหนือจากการเฮาเฮ็ดสวนกล้วยแล้วแม่หนูเพียรเฮาขายของตลาดอยู่
หน้าออมสินขายไก่ย่างผู้ใดอยากไก่ย่างมาโลด <laughs> หาอะไรกินโลดตื่นขึ้นมามากินโลด
มาหาแม่หนูเพียรได้เนาะแม่เนาะ สุดยอดเลยครับแม่ โอ
ถ้ามากออกมาสวนมาเอาไปตองไปห่อส้ม
้ ครับแม่ จุดประสงค์คือเฮาปลูกไว้ใช้สอยบ่ครับแม่
ใส่สอย
โอ้
บ่ได้ปลูกว่าอยากขายนั่นขายนี่แต่ว่ากล้วยเขาได้มาก็ขายอยู่
ครับครับ
กินบ่เบิดดอก
อืมๆๆ
เวลามันออกมาน่ะใจประสงค์น่ะคือแค่นั้น
ครับ ครับแม่ครับคือจั่งใดเฮาคือมาปลูกกล้วยครับผม
เอาเฮามีที่ดินเด้
เออ
เฮาแต่เก่าเฮามีแต่ซื้อใบตองเขาบัดถ้าเขาว่าไปปลูกกล้วยบ่ดีว่าดินก็มีอยู่ก็มาถมที่โลดก็ปลูกโลด
อืม โอ้ติดทางดำเลยเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้ดีพะโล้ครับ
ดินเฮาเกือบ3ไร่นี่เฮาก็ปลูกแต่ว่าเฮาบ่ได้เต็มเบิดเด้
ครับ แม่หนูเพียรนั่นขั้นตอนการปลูกเฮาปรับดินแนวใดครับแม่
คือเฮามาถมดินใหม่ๆแล้วเฮาก็ปลูกโลด
โอ้
เฮาเอาดินมาลงใหม่เฮาก็ปลูกโลด
ครับ เฮาก็ลงนี่เลยเนาะแม่เนาะ
เออมันดินมันพอดี
แม่มาอยู่ฮ่มพี่ก็ได้ครับผม ย้านแม่นั่นอันเมาแดดนะ
เออบ่
โอ้เฮา
จั่งซี้
ก็ลงเลยจ้างเพิ่นปลูกเลย100ต้นเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้างเขาเจ้าปลูกให้เขาเจ้ามาขายเขาเจ้ามีสวนกล้วยใหญ่บ้านพุ่นบ้านคำยานางพุ่นเขาเจ้าว่าเขาขายอันต้นละ15
อืม อืม ครับ
บาทเขาก็มาขุดปลูกให้โลดต้นละ20เป็น35 บาทคิดเอาเงินตามนั้นโลด
ประหยัดเหือแห้งเฮานำเนาะแม่เนาะ
เฮาบ่จักเฮ็ดเฮาบ่จักเฮ็ดซ้ำ
100ต้นคูณ35บาท35คูณ100เนาะแม่เนาะ โอ้3,000กว่าบาทที่แม่เนี่ย
นั่นแหละ
ก็บ่แพงเนาะครับเนาะ
แม่นเฮาก็ได้กล้วยใส่กล้วยซอย
อืมๆ ครับแม่
เอ้าก็มันก็ธรรมดากล้วยมันก็ต้องออกลูกตัว บัดทีนี้พวกเขาเจ้ามีขายเขาเจ้าก็ขุดหน่อมันไปขายเรื่อยๆเรื่อยๆเฮาก็เอาขุดขยายออกไปจังว่ามันก็ได้หลายไปเรื่อยไปเลย
โอ้ โอ้เฮาขยายจากหน่อเฮา
เฮาก็ขุดออกไปขุดถมกันนี่จักหน่อยหน้าฝนเฮาก็ขุดออกไปปลูกคือกัน
โอ้ โอ้ ครับครับครับแม่
มันก็ได้หลายไปเรื่อยๆนี่แหละ
อืมแม่น้ำในเฮาอดดูแลแนวใดครับแม่
น้ำคือเขาจะหน้าแล้งสิแหละค่ำมายามแลงเฮามีเวลาเฮาก็มาขุดนี่สิแหละ
อ๋อ
เฮาก็เจาะบาดาล
ครับ แม่เฮาจับสายเอาบ่ครับแม่
ได้จับสาย
โอ้จับสายหดทุกต้นเลย
เฮาก็มีทุกจุดสายเฮามีทุกหม่องอยู่นี่เฮาก็มีอยู่นี่อยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่เฮาเพราะว่านี่เฮาขุดออกไปพุ่นสุดไกลๆทางหลังพุ่นเฮาก็ไปสายทางพุ่นเฮาก็มีจุดกอกน้ำหลายกอก
โอ้
อยู่นี่เฮาก็เอาสายนี่ต่อไปนี่
ครับ โอ้ โอ้เฮามีสายเป็นจุดเนาะแม่เนาะ
แบบว่า คือเฮามันมีเฮาไปขายหน้าบ้านเขาไปซื้อน้ำเฮาหน้าบ้านโลดน่ะนะแบบว่ามาถามซื้อกับสวนมันบ่มีผู้มาถามซื้อดอกเพราะว่าเฮาเขาก็ฮู้ว่าเฮาอยู่หั่นเฮาเห็นเฮาก็คันเฮามีกล้วยเฮาก็ไปตัดวางหน้าบ้านโลดเพราะว่าเฮาขายของซุมื้อ
โอ
จังซั่น้นะเขาจะบ่มาได้ถามซื้อในสวนดอกเขาก็ถามอยู่เฮาบอกว่าถ้ามีก็เอาไปตัดวางหน้าบ้านเฮาก็บอกเขาจังซี่
ครับแม่ ว่าไงเฮามีหน้าร้านเนาะ
แม่น
อืม
เขาจะบ่มาถามซื้อในสวนดอกเพราะว่ามีเฮาไปตั้งหน้าร้านเฮาโลด
แม่ ครับ แม่หนูเพียรพ่อขายบ่ครับผม
มันบ่พอขายบ่มันบ่สุกหลายปานนั้นน่ะนะได้เทื่อละสมมุติสองเครือลางเทื่อเครือนึงเอาไปลูกเทื่อนึงเฮาก็ขายจังซี่ลางเทื่อก็หลายกว่านั้นก็
ครับ
เฮาก็ขายซ้ำมันมีโลดน่ะนะจักสิว่าพอหรือบ่พอมันมีเท่าใดเฮาก็ขายเบิดล่ะคือแล้วมีใหม่ก็ขายใหม่
โอ้
<laughs> จักสิว่าพอหรือบ่พอจัง
ขาย ขายดีเนาะแม่เนาะ
คันเห็นว่าใหญ่เขาก็ชอบก็ขายดี
โอ้ครับแม่หวีหนึ่งเครือหนึ่งเอาเครือหนึ่งนี่มีทั้งเบิดจักหวีแม่หลายสุดเอาที่พอมา
ก็อยู่ที่กล้วย หลายสุดก็มีประมาณ10 11 12 8 9 7 5ก็แล้วแต่คือเดี๋ยวนี้มันบ่มีหลายเนี่ยมีบ่เกิน3
11 หวี โอ้ อืม
4คือจังซั่นแล้วก็ได้น้อยจังซั่นออกมา
อืม
มันบ่หลายหวีมัน อาศัยว่าเฮาอันกล้วยธรรมชาติคือเก่าเฮาก็กินมันก็หวานดีมันก็แก่
แม่ครับเฮาดูแลเรื่องบำรุงเพิ่นนี่เฮาเฮ็ดจังไดครับแม่แม่ยืนมุมนั้นนะครับ
เฮาก็ซื้อปุ๋ยเฮาบ่อยากค่อยใส่ทุนดอกคันใส่ทุนเฮาก็ซื้ออันฝุ่นโลดฝุ่นกระสอบละ50
ครับ
บาทเฮาก็ซื้อมาใส่เฮาลงทุนเทื่อละพัน 2,000นี่เฮาก็บ่อยากลงเฮาก็บ่อยากซื้อเดี๋ยวนี้ธรรมชาติแล้วแต่กี้ใส่อยู่
ครับแม่
ซื้อเทื่อละ10 สอบ20 สอบสอบละ50 บาท
ปุ๋ยยังครับแม่
ก็ขี้ควายขี้งัวเฮานั่นแหละเฮาก็ไปย้ายล้อม
อ๋อ สังเกตกล้วยแม่นี่เขียวดีจังว่า ครับ แม่เฮาปลูกห่างกันจักเมตรแม่ประมาณครับ เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งไปบ่
แม่นอยู่
ประมาณเนาะแม่เนาะ
แล้วแต่ลางเทื่อเขาเจ้าแล้วแต่เขาเจ้าสิคุยลางเทื่อก็กว้างกว่านั้นลางเทื่อก็สั้นกว่านี้มันก็ออกมามันก็ติดกันเห็นบ่นี่มันออกมามันก็ติดกัน
อืม อืม โอ้
มันก็กว้างติดกันจังซี่นะ
นะครับ อืมอืมอืม คุณนะครับ โอ้ เขียวดีเนาะแม่เนาะ
เอา เบิดเวลาแล้วบาดนี้
แม่กล้วยนี่เพิ่นมักปุ๋ยแนวใดแม่
เขาเจ้าสิมีปุ๋ยกล้วยต่างหาก
ปุ๋ยกล้วย
ไปถามเกษตรเขาสิให้ปุ๋ยกล้วยมาเลยปุ๋ยกล้วยต่างหากปุ๋ยสารพัดของทุกอย่างมันสิเป็นของมันเลย
อ๋อ
ปุ๋ยกล้วยคือปุ๋ยกล้วย
ครับ
เขาก็สิขายปุ๋ยกล้วยให้เฮาแต่เฮาอยากลงทุนซื้ออีหลี
อืม แม่หนูเพียรได้ใส่บ่ครับต้นนั้น
ใส่แต่กี้ใส่อยู่แต่ซุมื้อนี้บ่ใส่
อ๋อ
เพราะว่าเฮาอาศัยบักกล้วยใบมันเฮาก็พอใส่แล้วเฮาก็แค่นี้ก็พอก็จบ
โอ้ต้น อ๋อครับแม่
เฮาบ่เอาหยังมากมายกว่านั้นแล้ว
อืมครับ
แต่ว่าหน่วยมันเฮาก็พออยู่พอกินเฮาแล้วเฮาก็พอ
เขียวดีเนาะแม่เนาะ โอ้สุดยอดอีหลีแม่มาฮดคู่มื้อเนาะ
บ่ได้ซุมื้อ
อัน คุณนะครับพี่น้องครับแม่กล้วยคุณแม่เพิ่น
บ่ได้ซุมื้อ
สุดยอดอีหลีเลยครับ โอ้คุณแม่นี่เพิ่นขายปิ้งไก่อยู่แถวออมสินนะพี่น้องเด้อนะครับอุดหนุนกันได้ครับร้านแม่หนูเพียรกล้วยน้ำว้า นะครับ นี่ได้แม่เป็นแล้วเนาะ นะครับ
เป็นอยู่มันหันบ่ใหญ่ยังว่ากล้วยยามมันบ่ใหญ่มันบ่หลายมันมีหลายอยู่แหละกล้วยมันก็ออกไปหลายอยู่แหละ
อืม กล้วยยามแลงครับพี่น้องครับ อืม โอเค แม่ครับ ฝากถึงน้องนุ่งลูกหลานนะครับผู้ใดคิดอยากปลูกกล้วยอยากปลูกกล้วยนี่ เริ่มต้นจังไดครับแม่
เอาเริ่มต้นก็คือจะปลูกก็จะปลูกแค่นั้นสมัยซุมื้อมันบ่อึดกล้วยเห็นบ่เขาสิมีอันต้นไม้ขายทางหน้าบุตรตามถนนบ่อึดสิเอาต้นกล้วยหยังมีเบิดทุกพันธุ์เลย
ครับแม่
แต่ละพันธุ์ผลไม้หรือว่าอันอิหยังก็สร้างเขาสิมีเห็นบ่มีอันพันธุ์ไม้พันธุ์หยังขาย
ครับ
ข้างถนนน่ะเต็มเลยซุมื้อนี้บ่ได้ยากซ้ำแต่กี้ยังยากเขาต้องไปหาซื้อในสวนเขาเจ้า
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เขามีมาขายเลยเจ้าอยากได้หน่อยได้หลายสั่งเขาเลย
โอ้
บ่ต้องว่าคิดอยากปลูกคืออยากปลูกเขาเจ้าสิมาซื้อโลดมะม่วงมะมันคือกันมีทุกพันธุ์เลย
อืม อืมเดี๋ยวนี้ปลูกง่ายเนาะแม่เนาะ
โอ้ยไปหาซื้อเอาโลดห้านเขาขายผลพันธุ์อันพันธุ์ใหม่นะบ่อึด
อืม
พันธุ์มีทุกพันธุ์
ครับแม่ครับ อืมปลูกง่าย
เฮายังว่าแต่กี้ยังว่ามันยากยังต้องบอกเขาเจ้าของสวนก็สิมาลงเฮ็ดให้แต่เดี๋ยวนี้เขามาบ่อึด
เนาะแม่เนาะ เอา แม่หนูเพียรมื้อนี้ขอบคุณแม่หนูเพียรหลายๆถ้าพี่น้องอยากซิมปิ้งไก่ก็ไปออมสินได้เนาะแม่เนาะ
หน้าออมสิน
ครับผม
ไปเลย คันมันแม่น
ครับ
คันมัน
แม่พื้นที่หม้องนี้จักไร่ครับแม่โทษนะครับ
อัน ปลูกกล้วยมันบ่พอปานเนี่ยดินมันเกือบ3 ไร่แล้วแต่ว่าปลูกกล้วยมันบ่ได้ปลูกหลายปานนั้นที่เลย
อืม
มีปลูกแค่นี้
ประมาณ 3ไร่เนาะแม่เนาะ
เพราะว่าดินมันสุดสลาเลยพุคันเฮาสิปลูกก็เต็มพุนนั้นมันหลายโพดเฮาว่าเฮาบ่อยากปลูกหลายปานนั้น
อืม อ๋อเป็นดินส่วนตัวเจ้าของเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้สุดยอดเลยครับติดทางดำพอดีครับ อืมเอาพี่น้องอยากมาเยี่ยมมายามก็ ยินดีบ่ครับแม่
โอ้ยก็ยินดีแหล้วเนาะ
ครับผมมีกล้วยมีหยัง
สิว่าหยัง
แม่ครับบอกช่องทางการติดต่อพี่น้องแน่ครับ
โอ้ยจักสิติดต่อจั่งใดบ่มีอิหยังเว้า
ครับ อากาศ
โทรศัพท์ก็บ่มีไปหากันอยู่ตลาดบ่อนไก่ย่างโลดเท่านั้นแหละแต่ว่าเว้าเรื่องกล้วยเขาเจ้าบ่มาหาเฮาดอกเพราะว่ามันบ่อึดพันธุ์กล้วยอยู่ตามตลาดมันบ่อึดอยู่ไสก็บ่อึดมีแต่
เข้า ครับครับ
ว่าแต่ไปอั่น บ่อนนั้นพวกเขาขายพันธุ์ใหม่จะแม่นอยากได้เท่าใดเอาเขามีทุกพันธุ์
ครับ
กล้วยหอมทองหอมบ่ทองมีเบิด
อืม
นำเฮาเฮายังว่ามันบ่สะดวกเขามันสะดวกเขาเฮ็ดมาขายให้เฮาเรียบร้อย
ครับแม่
แบบปลูกให้เขาก็ไปให้ปลูกให้เลยพวกติดต่อเขาแบบใดเขาเฮ็ดให้ได้เบิดเพราะเขามีลูกน้องปลูกเบิด
บ่แม่ โอ้ง่ายเนาะแม่เนาะ
ง่ายเบิดถามว่าแต่ถามเขาเขามีฮอดดินปลูกมีสารพัดมีเบิด
ครับครับ
พร้อมเฮาแต่เอาพร้อมทุนไว้แค่นั้นพอ
อืม ครับแม่
ห่านเขาปลูกน่ะ
ครับโอเคครับแม่แม่นเพียนมื้อนี้ขอบคุณแม่นเพียนหลายๆที่พาพี่น้องเยี่ยมชมกล้วยสวนกล้วย
จ้าจ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ